คิดว่าแฟนกับงานอะไรหายากกว่ากันคะ
ทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งแฟน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะชื่อเมนูค่ะ19ค่ะ
ตอนนี้เรียนคณะอะไรอยู่
บัญชีค่ะ
ให้คะแนนตัวเองในการเรียน1 ถึง 10ค่ะ
4ก็ได้ค่ะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังอยากเรียนคณะนี้อยู่ไหมคะ
อยากเรียนค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไปได้หลายสายงาน
ตอนเลือกงานพิจารณาอะไรเป็นอันดับแรกคะ
งานเข้ากับเราไหมเงินเดือนโอเคหรือเปล่า
คิดว่าจบไปจะทำงานตรงสายไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ต้องขึ้นอยู่กับตอนนั้นค่ะ
ถ้าจบไปเราคาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่คะ
แรกๆก็ประมาณ5-6 หมื่นก่อนก็ได้ค่ะ
คิดว่าพอใช้ไหมคะในยุคนี้
อาจจะเกือบไม่พอค่ะ
คิดว่า Gen Y กับ Gen Z ทำงานร่วมกันได้ไหมคะ
คิดว่าทำได้ค่ะเวลาทำงานร่วมกันก็ต้องทำได้ให้ได้ทุกๆรุ่นนะคะแบบปรับตัว
คิดว่าแฟนกับงานอะไรหายากกว่ากันคะ
ทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งแฟน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยิ่งโตขึ้นยิ่งหาแฟนยากคิดว่าจริงไหมคะ
จริงค่ะ
งานเงินความรักอะไรสำคัญสุดสำหรับเราคะ
เงินค่ะเพราะว่ามีเงินเราก็จะมีชีวิตที่ดีค่ะ
สุดท้ายขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
สู้ๆนะ